อียิปต์โบราณใช้ปัสสาวะรดเมล็ดข้าวการทดสอบตั้งครรภ์เก่าแก่ที่สุดในโลก หากผู้หญิงมีอาการประจำเดือนขาด คัดเต้านม คลื่นไส้ อาเจียน และอื่นๆ นี่อาจเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ทว่ามนุษย์ไม่เพียงสังเกตจากสัญญาณเหล่านี้ แต่ได้คิดค้นวิธีทดสอบการตั้งครรภ์ขึ้น เมื่อราว สามพัน ปีที่แล้วโดยชาวอียิปต์โบราณซึ่งคาดว่าเป็นการทดสอบการตั้งครรภ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร การทดสอบการตั้งครรภ์พบในเอกสารอียิปต์โบราณที่ทำจากต้นปาปิรุสที่มีอายุราว หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราชระบุให้ใช้ปัสสาวะรดเมล็ดข้าวสาลีและข้าวบาเล่เป็นเวลาหลายวัน หากข้าวบาเล่งอกก่อนแสดงว่าเป็นเด็กในครรภ์เป็นผู้ชาย หากข้าวสาลีงอกก่อนแสดงว่าเป็นเด็กในครรภ์เป็นผู้หญิง หากเมล็ดข้าวทั้งสองชนิดไม่งอก แสดงว่าไม่ได้ตั้งครรภ์ เรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นักวิทยาศาสตร์ศึกษาทดลองวิธีทดสอบการตั้งครรภ์ของชาวอียิปต์โบราณ พบว่าการใช้ปัสสาวะรดเมล็ดข้าวนี้มีความแม่นยำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การทดสอบไม่สามารถทำนายเพศของเด็กได้อย่างแม่นยำ ทั้งนี้ปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์มีส่วนช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเมล็ดข้าว ในขณะที่ปัสสาวะของหญิงที่ไม่ได้ตั้งครรภ์และปัสสาวะของผู้ชายไม่อาจทำให้เมล็ดข้าวเติบโต นักวิชาการระบุว่านี่อาจเป็นการทดสอบครั้งแรกเพื่อตรวจหาสารพิเศษในปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์ และคาดว่าระดับฮอร์โมนเอสโตรเจน เอสโตรเจน ในปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์ที่สูงมากอาจส่งเสริมการเจริญเติบโตของเมล็ดข้าว ทั้งนี้การทดสอบการตั้งครรภ์สมัยใหม่มีขึ้นเมื่อปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โดยใช้ปัสสาวะของหญิงมีครรภ์ฉีดเข้าไปในสัตว์ทดลอง เช่นหนูกระต่ายกบ และสังเกตว่าปัสสาวะของหญิงมีครรภ์ทำให้พวกมันตกไข่หรือไม่ และนับตั้งแต่มีการคิดค้นการทดสอบวิธีนี้ การทดสอบการตั้งครรภ์สมัยใหม่ทั้งหมดจึงมุ่งเน้นไปที่การตรวจหาฮอร์โมนที่เรียกว่า ฮีจี โดยเมื่อไข่ของผู้หญิงได้รับการปฏิสนธิโดยสเปิร์มของผู้ชาย ไข่ที่ปฏิสนธินี้จะเริ่มเติบโตเป็นตัวอ่อนและปล่อยฮอร์โมน ฮีจี Human Chorionic Gonadotropin ฮอร์โมนนี้มีหน้าที่คือการส่งสัญญาณบอกให้มดลูกหยุดรอบเดือนปกติของผู้หญิง และเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ หลังจากฮีจีส่งสัญญาณเสร็จแล้วก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะปัสสาวะของหญิงมีครรภ์จึงมีส่วนผสมของฮีจีซึ่งถูกนำมาใช้เป็นตัวทดสอบการตั้งครรภ์ ทุกวันนี้ผู้หญิงสามารถรู้ได้ว่าตนเองตั้งครรภ์หรือไม่ราวสิบวันหลังการปฏิสนธิหรือ สองถึงสาม วันก่อนประจำเดือนขาด โดยใช้การทดสอบที่หาซื้อได้ในร้านขายยาทั่วไป แต่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ผู้หญิงต้องรออย่างน้อยหนึ่งเดือนหลังจากการปฏิสนธิ ไปพบแพทย์ส่งปัสสาวะไปตรวจที่ห้องแลบจากนั้นรออย่างน้อยอีกหนึ่งสัปดาห์เพื่อทราบผลการทดสอบ ปัจจุบันการทดสอบการตั้งครรภ์ที่ง่ายและสะดวกที่สุดก็ยังใช้ ปัสสาวะ สะท้อนให้เห็นว่าชาวอียิปต์โบราณรู้จักเรียนรู้ธรรมชาติของมนุษย์ จนคิดค้นการทดสอบการตั้งครรภ์ที่เป็นภูมิปัญญาเก่าแก่กว่า ที่ทิ้งร่องรอยไว้หลายพันปีต่อมา